ข้าวโพดครับ แปลงข้าวโพด อันนี้เป็นข้าวโพดข้าวเหนียวนะครับ พันธุ์สวีทไวโอเลตของศรแดงงามมาก แปลงนี้เที่ยวก่อนปลูก เป็นข้าวโพดหวาน F1 ศรแดงงามมากเหมือนกัน แปลงนี้ไม่ได้ไถนะครับ ตัดชุดที่แล้วออกก็พ่นยาฆ่าหญ้าแล้วก็กรีดร่องหยอดเลย แล้วทีนี้มันก็จะมีหญ้าแห้วหมู ดูหญ้าแห้วหมูครับ อันนี้ใช้คาลาลิสพ่นลุยทับลงไปเลยนะครับ มันจะมีผักโขมผักเบี้ย แล้วก็หญ้าหลายตัวขึ้นมา เพราะว่ามันไม่ได้ไถเนาะ ตอนที่มันอายุประมาณ 15 วันก็เอาคาลาลิสมาพ่นทับลงไปเลย ได้ผลนะครับ ได้ผลดีมาก แต่ว่าแห้วหมูไม่รู้ว่ามันจะตายไหม มาดูอาการมันครับ อาการมันก็จะประมาณนี้ ยอดขาว ไม่รู้ว่าหัวมันไหลมันจะฝ่อไหมนะครับ แต่ก็ถือว่าใช้ได้ครับ ใช้ได้ดี เพราะว่าอย่างน้อยๆ มันก็จะมีชะงักให้ต้นข้าวโพดได้โต ข้าวโพดโตตามปกตินะครับ เสมอกันกับในพื้นที่ที่ไม่มีหญ้าใช้ได้ครับ แต่สังเกตดูว่ามีน้ำนมราชสีห์อยู่ตรงนี้ ไม่แน่ใจว่าพ่นไม่ถูกไหม น้ำนมราชสีห์ แต่ว่าปลายยอดก็จะมีออกขาวๆอยู่นะครับ หรือว่ามันยาตัวนี้มันน้ำนมราชสีห์นี่มันไม่แพ้ยาตัวนี้ ฝั่งนี้มีสีเขียวอยู่ ไม่แน่ใจว่าพ่นไม่ถูกหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาไล่ร่องอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวเอากลูโฟซิเนตมาไล่ร่อง หรือว่าอาจจะใช้คาลาลิสพ่นทับก่อนอีกสักรอบ รอข้าวโพดโตกว่านี้สักหน่อยแล้วค่อยเอากลูโฟซิเนตมาพ่นไล่ร่อง สูตรง่ายๆของการกำจัดหญ้าข้าวโพดนะครับ คาลาลิสตัวเดียวนะครับ ถ้าเราอยากจะพ่นฆ่าหนอน ก็ อันนี้ก็ผสมลงไปพร้อมกันเลยนะครับ ผสมกันก็ได้ผลดี คาลาลิส สารจับใบ แล้วก็ยาฆ่าหนอน แห้วหมูนะครับ ถ้ารอบแรกไม่ตาย เราก็ควรจะพ่นซ้ำเนาะ อันนี้ก็พ่นซ้ำลองดูครับ ดูนะครับ ตรงที่มีหญ้าแห้วหมูสีก็จะออกเหลืองๆ เวิ้งไหนที่มีหญ้ามันก็จะออกสีเหลืองๆ ข้าวโพดก็งามดีตามปกติครับ คลิปนี้แนะนำการกำจัดหญ้าในแปลงข้าวโพดนะครับ คาลาลิสนี่ใช้ได้ น่าจะใช้ได้กับข้าวโพดทุกพันธุ์นะครับ แต่ยาบางตัวมันไม่ได้นะครับ ต้องระวังด้วย ก่อนจะพ่นนะครับ สอบถามคนที่มีประสบการณ์มีความรู้แล้วก็สอบถามร้านค้านะครับ และอีกอย่างหนึ่งเราจะปลูกข้าวโพดพันธุ์ไหน เราก็จดไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าบางพันธุ์มันจะแพ้ยาบางตัวนะครับ ตัวนี้สำคัญมาก บางพันธุ์มันจะแพ้ยาบางตัวนะครับ อันนี้สำคัญมากต้องพึงจำไว้อย่างดีเลยนะครับ คลิปนี้แนะนำวิธีการกำจัดหญ้าในแปลงข้าวโพดนะครับ พอแค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆ